ที่
ที่กองทุนหมู่บ้านสนามชัย หมู่ที่ 9 ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นายอนุชานาคาสาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองแห่งชาติ สทบ.เป็นประธานเปิดงาน สร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างชาติมั่นคง ภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนโดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายเบญจพล นาคประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ นายทัชยานัท เจียธนัทกานนท์ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมงาน นายอนุชาได้กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เน้นย้ำให้รัฐบาลส่งเสริมการกระจายความมั่นคงในระบบเศรษฐกิจระหว่างกันอย่างเป็นระบบ โดยการส่งเสริมให้เศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจชุมชน เศรษฐกิจครัวเรือนมีความเข้มแข็ง ส่งผลให้เศรษฐกิจประเทศมีความแข็งแกร่งขึ้นตามลำดับ เช่นเดียวกับโครงการโคล้านครอบครัว ซึ่งรัฐบาลได้อนุมัติให้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักถือได้ว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง ได้มีการทดลองศึกษาและค้นคว้าลงมือทำจริง และมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม จากการทดลองนำร่องโครงการโคล้านครอบครัวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดชัยนาท รวมถึงพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ พบว่าประชาชนมีรายได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการเลี้ยงโคที่สำคัญหลายครัวเรือนได้ยกระดับตนเองสู่การเป็นผู้ประกอบธุรกิจในชุมชน มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้หมุนเวียนทั้งครัวเรือนและชุมชน อีกทั้งเป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ได้โดยไม่ต้องส่งลูกหลานไปทำงานต่างถิ่น สามารถสร้างอาชีพสร้างงานสร้างความร่ำรวยในชุมชนได้โคเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ให้ประโยชน์แก่มนุษย์อย่างกว้างขวาง ทั้งแรงงาน เนื้อ นม หนัง อีกทั้งกระดูกและเลือดยังใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง รวมถึงมูลโคยังใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกด้วย โคเลี้ยงง่าย คืนทุนได้เร็ว อดทนเลี้ยงเพียง 3 ปี สามารถสร้างผลตอบแทนที่เป็นกำไรให้ประชาชนได้ ที่สำคัญอาชีพเลี้ยงโคยังต่อยอดสู่อาชีพอื่นๆ ที่สร้างรายได้ สร้างเม็ดเงินได้อย่างไม่สิ้นสุดอีกด้วยเช่น การปลูกหญ้าตลอดไปจนถึงพืชตระกูลถั่ว จำหน่ายให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อใช้เลี้ยงโค การจำหน่ายมูลโคเพื่อทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ โดยโคขับถ่ายมูลสดออกมาปีละ 5,000 ถึง 7,000 กิโลกรัมต่อ 1 ตัว หรืออาจมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับขนาดของโคแต่ละตัว ส่วนโคเนื้อสามารถขายได้ตลอดเวลา ในช่วงที่ราคาโคตกต่ำก็สามารถที่จะชะลอไว้ก่อนได้ รอให้ราคาโคเหมาะสมแล้วค่อยจำหน่ายถือเป็นข้อได้เปรียบของการเลี้ยงโค เพียงแค่เกษตรกรใส่ใจ เสริมองค์ความรู้ ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จจริง หมั่นพัฒนาศักยภาพ พัฒนาทักษะ ศึกษาความต้องการของตลาด ให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเท่านั้น นายอนุชากล่าว สำหรับการจัดงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคงครั้งนี้ ถือเป็นการเปิดงานครั้งที่ 8 โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักจากสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่มุกดาหาร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ เข้าร่วมกิจกรรม อัปเดตทุกองค์ความรู้มากมาย ได้แก่กิจกรรมเสวนาโดยกองทุนหมู่บ้านต้นแบบ ทำแล้วทำง่ายทำได้ไม่ยาก โดยกองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านบ้านสนามชัยหมู่ที่ 9 ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Upskill เรื่องโคล้านครอบครัว รวมถึงกิจกรรม Business Matching และยังมีนิทรรศการให้ความรู้จากกทบ.อีกด้วย